สวัสดีครับ อภิชาติคาไม้แพร่ครับ วันนี้พี่พามาดูฝาไหลนะครับ เป็นหน้าต่างหรือฝาไหลที่ ส่วนใหญ่จะติดมากับบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ เป็นช่องรับลมนะฮะ นี่ครับไม้สักคัดเกรดคุณภาพให้ทำสีสักทองกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ พร้อมติดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลย เลื่อนสลับแบบนี้นะฮะ ชุดนี้สามารถติดตั้งมุ้งลวดได้ด้วยนะครับ กันแมลง นี่ครับเลื่อนสลับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องเขา เลื่อนสลับให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่จะอยู่นอกตัวบ้านนะฮะสไลด์ออกมาเป็นช่องแสงช่องลมแบบนี้นะครับ นี่ฮะสไลด์ไป อภิชาติคาไม้แพร่ครับรับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับ สนใจเครื่องเรือนไม้สักติดต่ออภิชาติคาไม้แพร่ได้ 0849151546 หน้าร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ
สวัสดีครับอภิชาติคาไม้แพร่ครับวันนี้เราพามาดูฝาไหลนะฮะฝาไหลก็จะเป็นเครื่องเรือนไม้สักชนิดหนึ่งนะครับที่ติดอยู่กับบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนนะครับฝาไหลก็จะเป็นการทำฝาไม้สองชั้นนะฮะที่ตีเว้นช่องสลับกันนะครับหากเลื่อนมาซ้อนทับกันก็จะเป็นฝาผนังที่ทึบตันไปเลยแต่ถ้าหากเลื่อนขยับฝาชั้นในก็จะทำให้เกิดช่องแสงช่องลมที่ฝานั้นนะฮะทำให้แสงและก็ลมสามารถผ่านเข้าออกภายในบ้านได้นะครับ มันก็เหมือนกับประตูหน้าต่างบานเลื่อนในสมัยปัจจุบันนะครับซึ่ง ฝาไหลเนี่ยนิยมทำบริเวณที่ต้องการให้เป็นช่องมองผ่านออกจากตัวบ้านหรือต้องการให้ลมพัดผ่านเข้า ตัวบ้านในบางเวลานะครับชุดนี้จะเป็นออเดอร์ของลูกค้านะฮะสั่งผลิตมาในขนาด1 เมตรกว้าง2